สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับช่องเมสตอรี่เด้อจ้า มื้อนี้เราจะไปเฮ็ดน้ำขนมเส้นเด้อทุกคน เราก็เอา เครื่องไปปั่นเนาะ เราก็สิมาตำใส่กับเนื้อปลาเนาะ เราเอานี่ นี่พริกขนมจีนนะคะ เราจะเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นน้ำยาปลากะทิทุกคน เราไปแกะเนื้อปลากันจ้ะ นี่ปลาของเราเด้อจ้ะโอ้ย นี่ปลานิลค่ะ ปลานิลนะคะ เราจะเอาแต่เนื้อมันนะคะ ทุกคน เอาอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ขออนุญาต วาง น้ำยาปลากะทินะทุกคน นี่จ้ะ นี่เลย นี่เสร็จ นี่ก็ตัก โอ้ยห่อนก็ห่อนนะพี่น้องเอ้ย มันคือห่อนคักห่อนแน่นะคะ อากาศเมืองไทย ไปซื้อพระอาทิตย์มา เอาไปคืนเดี๋ยวนี้มันฮ้อน นี่ทุกคนใส่ปลานิดนึงนะ เนื้อปลานะ ปลาค่ะปลานิลนะคะน้ำยาปลานิลนะทุกคน โอ้ยหอนแห้งพี่น้อง น้ำยาปลาตีนไก่ กึ่งปลากึ่งกะทิค่ะทุกคน ใส่ปลาก่อนเนาะ อันนี้อัน เครื่องเฮากับมีกระชายมี หอมแดง ไข่กระเทียมใบมะกรูดนะคะทุกคน พริกแห้งต้มเด้อ ปลานะคะ แซ่บเลยทุกคน กล้างมัน ใส่กล้างออกดีๆเด้อทุกคน ติดคอเด้อผู้ใดมากินนำก็ได้ ให้หมดนะคะ แบบบ้านๆนะทุกคน ไม่ต้องซีเรียสนะคะ มือไม้ล้างหมดแล้วนะคะทุกคน มาแล้วจ้า กินหอมแสงกัน เนี่ยขั้นตอนในการ ทำเครื่องนะจ้า อากาศก็ร้อนเนาะ เพิ่งอยากกินนะทุกคน นี่ท้องมันนะมัน เห็นว่าท้องมัน อืมของแซ่บมัน ปลาค่ะ โอ้ย นี่หมดแล้วค่ะ ตำค่ะทุกคน ตำให้มันเข้ากันเด้อ ตำค่ะ รู้สึกว่าเนื้อปลาสิหน่อยก็เครื่องเลย เป็นหยัง เดี๋ยวเราก็สิเอาไปผัดเด้อทุกคน เครื่องเน้นๆนะคะ แล้วนี่นะคะทุกคนเราก็สิมาผัดเด้อ ทอด ผัดน้ำมัน ผัดน้ำมะพร้าว โอ้ กะทิชาวเกาะ เติมลงไปเล็กน้อยนะคะ ไปดีกว่า เคี่ยวกะทินะคะ ใส่เยอะไปจะได้มันๆ ค่ะทุกคนตักเครื่องลงไปเลยนะคะ ไม่ทานกันไป เออใส่เลย นี่ค่ะทุกคนเราก็จะผัด อืม ผัดไปทุกคน ผัดให้กะทิมันสุกเครื่องมันเข้ากันนะ จะเป็นสูตรสูตรนะทุกคนเป็นครั้งแรกค่ะ เริ่มได้แล้วนะคะทุกคน ให้มันข้นๆนะคะ น้ำยากะทิไก่โอ่งไฟอ่อนๆนิดนึง เดี๋ยวเราได้เราก็ไปใส่หม้อค่ะ เราต้มตีนไว้รอแล้วนะคะ มากค่ะทุกคน เสร็จแล้ว เราก็จะเทลงหม้อนะคะ เห็นป่ะนี่ นี่เด้อจั่วตีนไก่เราต้มไว้เปื่อยแล้วเด้อ เดี๋ยวเราไปเอาเลือด ตับมาใส่นะคะ ใส่ตับเด้อจ้า ตับไก่เด้อ ใส่ไปเลยค่ะ น้ำมันร้อนเนาะ น้ำเราเดือดแล้ว ตับนะคะ อืม แล้วก็เลือดนะทุกคน เลือดไก่ ปรุงเด้อบัดนี้พี่น้อง ถึงนะคะปรุง เครื่องปรุงของเราเด้อจ้าก็สิมีนี่เด้อ รสดีนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ตามใจชอบนะคะ เราก็จะใส่ประมาณนี้เด้อ รสดี นิดนึง สองทัพพีเลย นัวๆ รสดีจ้ะ ขาดไม่ได้ค่ะ โอ้ย โอ้ย ช้อนก็มี นี่ค่ะ ค่าช้อนค่ะทุกคน นี่ละ เอา ใส่แบบนี้ละ นี่ค่ะ นี่นะคะทุกคน เป็นไง น่ากินไหม นี่นะคะ ก็ ตีนไก่ค่ะ เปื่อยเลยนะ ชิมดิ อืม
กลับแล้ว